กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ในช่วงนี้ทุกคนเนี่ยน่ากำลังจะประสบปัญหาอย่างหนึ่งผมที่เกี่ยวข้องกับตัวของระบบ gunsmith นั่นก็คือทำยังไงดีเนี่ยเราถึงจะสามารถเก็บเลเวลของตัวปืนเนี่ยให้ตันให้ได้เร็วที่สุดครับผม เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้พี่ลิงก็จะมาแนะนำเทคนิคในการเก็บเลเวลของตัว EXP ของปืนให้ได้แบบเร็วที่สุดที่มีในช่วงนี้ผม ก็มาดูกันว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถปั๊มเลเวลของตัวปืนเนี่ยให้ได้เร็วที่สุดจบ EXP ในแต่ละกระบอกให้ได้เร็วที่สุดต้องทำอย่างไรกันบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันเลย มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยกันก่อนนะผมว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเก็บเลเวลปืนกระบอกไหน ซึ่งอย่างในกรณีนี้พี่ลิงจะเล่นตัว QQ9 ครับผม QQ9 แน่นอนว่าวิธีการเพิ่มเลเวลปืนเนี่ยหลักๆจะมี 2 แบบ แบบแรกเลยเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะกดในส่วนของตัวบัตร EXP ของตัวปืนเพื่อปั๊มเลเวล แล้วก็อีกแบบหนึ่งของผมคือเราเนี่ยเข้าไปเล่นตามปกติผมแล้วก็เล่นให้จบ 1 รอบ เมื่อจบรอบเนี่ยการใช้งานเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนตัว EXP ของตัวปืนตามการใช้งานของตัวปืนที่เราเนี่ยเล่นในรอบนั้นนะผม โดยสำหรับคำแนะนำจากพี่ลิงเนี่ยได้ลองเล่นมาผมในกรณีที่เราเล่นใช่ไหมระหว่างการใช้งานของตัวปืนที่เราเนี่ยอัพเลเวลตันแล้ว อย่างเช่นพี่ลิงจะใช้ HBI 3 ที่อัพเลเวลเต็มเนี่ยไปเล่น กับใช้ปืนที่เราเนี่ยยังไม่ได้ทำการอัพเลเวลหรือก็คือต้องการอัพเลเวลเนี่ยอย่างตัวนี้ก็คือ SMG QQ9 เวล16 จากผลการทดสอบพี่ลิงมาผมผลปรากฏว่า ในกรณีที่เราเอาปืนเนี่ยที่เวลยังไม่ตันเนี่ยไปเล่นเราจะได้ EXP ที่มากกว่าเอาปืนที่เลเวลตันไปเล่นนิดนึงนะต่างกันเกือบประมาณสัก 2-3 เท่าเลยผม ก็ยกตัวอย่างเช่น เราใช้ปืน HVI 3 เนี่ยที่เวลตันแล้วเนี่ยไปเล่นใช่ไหมจบรอบเราจะได้บัตร EXP เนี่ยสีม่วงประมาณ 2 ใบใช่ไหมก็จะได้ EXP ปืนแค่1,000เดียว แต่ในกรณีด้านตรงข้าม ถ้าเกิดว่าเราเอาปืนที่ยังเวลไม่ตันไปเล่น ในรอบนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะปั๊มในส่วนของตัว EXP ปืนเนี่ยได้ประมาณเกือบๆ 2,000 ถึง 3,000 กว่าๆซึ่งก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บเลเวลได้เร็วกว่าในกรณีที่กดบัตรนิดนึงนะเพราะฉะนั้นใครอยากจะปั๊มเวลก็แนะนำว่าควรใช้ปืนกระบอกนั้นในการเก็บเลเวลครับผมไม่ควรใช้บัตร EXP ในการกดนะ แต่คำถามต่อมาแล้วทำยังไงเราถึงจะสามารถเพิ่มเลเวลปืนให้ได้เร็วที่สุดในการลงครับผมเราควรจะเน้นด้านไหน ก็ต้องบอกเลยว่าการที่เราจะปั๊มเลเวลปืนให้ได้สูงที่สุดเนี่ยเราควรใช้ปืนกระบอกนั้นเนี่ยในการฆ่าศัตรูครับผม เพราะว่าเวลาเราฆ่าปืนด้วยกระบอกไหนเนี่ย EXP ของโปรเราเนี่ยก็จะเด้งเข้าปืนกระบอกนั้นนั่นเองนะ โดยในส่วนของ EXP ในการอัพเลเวลปืนเนี่ยมันจะมีประกอบไปด้วย Kill ช่วยเหลือ Kill Score Streak Operator Skill แล้วก็ทำลายไอเทมครับผม ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนประกอบเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มเลเวลปืนได้ไวขึ้น โดยเฉพาะการ kill แบบช่วยเหลือทั่วไป และก็ด้วยเหตุนี้ผมสิ่งที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถฆ่าศัตรูได้ง่ายขึ้น แล้วก็ได้แต้มในปริมาณมากๆ ก็คือการจัดในส่วนตัว Score Streak ครับผม โดยหลักๆที่พี่ลิงแนะนำเนี่ยก็จะมี 3 ตัวด้วยกัน ก็จะมีตัว UAV ตัว Counter UAV แล้วก็ตัว SAM ที่เอาไว้ก่อกวนศัตรู หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้ SAM ก็สามารถใช้เป็นพวกรถช็อค RC ไว้จับศัตรูก็ได้เหมือนกันครับผม โดยหลักๆเลยก็คือ UAV แล้วก็ Counter UAV เนี่ยจะเป็นการปั่นป่วนศัตรูและที่สำคัญระหว่างการทำงานเนี่ยเราจะสามารถได้ในส่วนตัว Assist เมื่อทำการฆ่ากันในระหว่างที่การทำงานเนี่ยเท่ากับว่า assist เนี่ยมันจะเด้งเข้าตัวละครของเราผมและยิ่งตัวละครของเราใช้งานปืนอยู่นั่นเท่ากับว่า EXP assist เนี่ยมันจะเด้งเข้าปืนของเราตอนที่เราถือณขณะที่เพื่อนเนี่ยทำการฆ่า assist นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกที่ช่วยเพิ่มเลเวล EXP ของตัวปืนเนี่ยให้ได้สูงขึ้นมากกว่าเดิมครับผมในส่วนของตัวแซมเนี่ยก็คือเพิ่ม EXP ในการทำลาย score streak แล้วก็ปั่นป่วนศัตรูนั่นเองนะ แล้วก็เสริมเกร็ดความรู้อีกเล็กน้อยผม ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าการฆ่าด้วย sentry gun กับการฆ่าด้วย Goliath และฆ่าด้วย Cluster Strike เนี่ยจะได้ในส่วนตัว EXP เข้าปืนเนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่เข้าครับผม ตัว EXP เนี่ยมันจะเด้งไปที่ตัวละครเป็นหลักนะถามว่ามันเข้าปืนไหมมันก็เข้า แต่ว่ามันจะโดนหักไปประมาณเกือบเกือบ70%นะเพราะฉะนั้น EXP ที่เราได้เนี่ยมันจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกับการที่เราใช้ปืนที่เราต้องการเวลในการฆ่าศัตรูนะเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าเพิ่งใช้งานเลยในช่วงนี้ผมสำหรับคนที่ต้องการฟาร์มเลเวลปืนนะสำหรับอุปกรณ์เหล่านี้นะ ในส่วนของการจัด loadout เนี่ยอันนี้ก็เอาที่สบายใจเลยผมสีแดงเนี่ยไม่ได้บังคับนะแล้วก็สีเขียวอันนี้ก็ไม่ได้บังคับผมแต่ถ้าเกิดว่าแนะนำเนี่ยก็เป็นตัว Quick Fix นะเราจะได้สามารถฆ่าศัตรูแล้วก็เด้งเลือดขึ้นได้เรื่อยๆ แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยอันนี้ค่อนข้างที่จะบังคับนิดนึงผมก็คือการเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูนะเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถมีแต้มกด score streak ได้เร็วขึ้น เอาละแล้วก็มีปืนพร้อมแล้ว เตรียมอุปกรณ์ score streak พร้อมแล้ว ปัญหาต่อมาก็คือจะฟาร์มในด่านไหนและฟาร์มในโหมดไหน ซึ่งณตอนนี้ล่าสุดของผมตัวเกมเนี่ยมีการเปิดในส่วนตัวโหมด Arcade โหมด Shipment เข้ามาผมก็กดมาได้ที่โหมด Arcade โหมดนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาในการเล่นอยู่ที่ประมาณ 5 วันผม ซึ่ง 5 วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าฟาร์มกระจุยกระจายแน่นอนสำหรับคนที่อยากจะปั๊มเลเวลในช่วงนี้นะก็แนะนำเลยว่าภายใน 5 วันนี้ พยายามฟาร์มในโหมด Shipment อันนี้นะเพราะว่ามันจะมีในส่วนตัวการเก็บสกอร์แล้วก็ทำให้เราเรียก score streak ได้แบบรัวๆแล้วผมเป็นการปั๊มแต้มแบบมหาศาลมากในช่วงนี้นะแต่พอโหมดกิจกรรมตัวนี้จะฟาร์มจากไหนดี ก็แนะนำว่าฟาร์มในโหมดการเล่นปกติทั่วไปผมอย่างเช่น team deathmatch หรือว่าโหมด frontline ก็ได้โดยเน้นการฆ่าศัตรูให้ได้มากที่สุดครับผม และก็ข้อมูลเพิ่มเติม ในการฟาร์มที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นผมคำแนะนำเลยคือก่อนเริ่มฟาร์มเราควรกดมาที่ช่องเก็บของ และกดใช้งานในส่วนตัวบัตร EXP ปืนนะผม ซึ่งบัตร EXP ปืนในตอนนี้เนี่ยจะมี 2 อย่างก็คือบัตร EXP แบบแรกเนี่ยที่เป็นสีฟ้าผมที่จะเพิ่ม EXP คูณ 2 ในการเล่น 10 รอบ และอีกอันหนึ่งครับผมก็เป็นบัตร EXP เนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถคูณ EXP 2 เท่าเป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าใครมี 2 ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าปั๊มเลเวลแบบพุ่งกระจายแบบแน่นอน แล้วก็จะเกิดคำถามต่อมาว่าเจ้า EXP 2 บัตรนี้เนี่ยได้จากไหนบ้าง สำหรับบัตร EXP ผมที่ได้จากการคูณเป็นชั่วโมง 24 ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้จากการอัพเลเวลของตัวละครผมซึ่งมันจะค่อนข้างมีจำกัด นอกจากตัวเกมเนี่ยจะมีในส่วนของการทำกิจกรรมบางส่วนมาให้เหมือนกันสำหรับบัตร EXP คูณมาให้นะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่เก็บเลเวลตัวละครมาเยอะๆเนี่ยในซีซั่นแรกๆเนี่ยก็คงไม่ค่อยได้ใช้แหละ น่าจะได้ใช้ในตอนช่วงนี้ผมที่เราเนี่ยต้องอัพเลเวลของตัวระบบ gunsmith เนี่ยก็จะมีให้มาประมาณเกือบๆ30 กว่าใบถ้าพี่ลิงคำนวณไม่ผิดนะก็สามารถกดมาใช้งานได้นะสำหรับตัวที่คูณ 24 ชั่วโมง และสำหรับเจ้าบัตรที่คูณเป็นครั้งครับผมเราจะได้จากการลงในโหมดจัดอันดับ ในแต่ละซีซั่นเนี่ยสังเกตว่ามันก็จะมีบัตรตัวนี้เนี่ย drop ให้เราเนี่ยได้อยู่เรื่อยๆเลยผมก็จะมีอยู่ประมาณสักซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก 5-6 ใบด้วยกัน ถ้าเกิดว่าใครเก็บสะสมมาเยอะเล่นในโหมด rank บ่อยๆเนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะมีบัตรนี้เนี่ยสะสมประมาณเกือบๆ10-20 ใบเลยนะ แล้วก็ข้อระวังเล็กน้อยในการก่อนเริ่มปั๊มเลเวลครับผม ด้วยการที่เราจะปั๊มเลเวลให้ได้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยเราต้องใช้ปืนที่เราต้องการเวลเนี่ยในการฆ่าศัตรู เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของการใช้งานของตัว Operator Skill ต่างๆ อันนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าปิดการใช้งานไปได้เลยผม รวมถึงการใช้งานของอุปกรณ์ระเบิดต่างๆ ก็ปิดไปได้เลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียเวลาในการฆ่านั่นเองนะ ก็คือทำยังไงก็ได้เนี่ยให้ใช้ปืนหลักที่เราต้องการเวลเนี่ยฆ่าเป้าหมายให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็เพื่อเห็นความแตกต่างระหว่างการกดบัตร EXP กับการไม่กดบัตร EXP ครับผม เดี๋ยวพี่ลิงจะเล่น 2 รอบ รอบแรกเนี่ยก็คือเราเล่นแบบไม่กดบัตร EXP ก่อน โดยตัวปืนของพี่ลิงนะตอนเล่นรอบแรกเนี่ยสังเกตว่า EXP ของตัวปืน QQ9 พี่ลิงเนี่ยจะอยู่ที่เลเวล 16 ครับผม คราวนี้เราก็มาตัดฉากกันอีกทีนึงดีกว่า เมื่อเล่นจบรอบแรกปุ๊บ EXP ที่เราได้จะขึ้นมามากขนาดไหนนะ แล้วข้อมูลเพิ่มเติมตอนที่เราเนี่ยทำการลงไปใช่ไหมมันจะทำการสุ่มโหมดในการเล่นนะ โดยคำแนะนำก็คือโหมดอะไรเนี่ยมันก็เล่นได้หมดนะ ยกเว้นโหมดที่เป็น team deathmatch นะผม ถ้าเกิดว่าเจอ team deathmatch เนี่ยก็แนะนำว่าให้ออกนะ เพราะว่ามันจำกัดคิวแค่ 40 คิวผม ซึ่งมันไม่คุ้มต่อการกดในส่วนตัวบัตร EXP ปืนนะ แต่เกิดว่าใครไม่ซีเรียสก็ลงได้ตามปกตินะ แล้วก็ตัดฉากมาที่ตอนเล่นจบเลยผมรอบนึงเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีด้วยกันนะผม สังเกตว่า EXP ของตัวปืนเนี่ยที่พี่ลิงเล่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยจากตอนแรกที่มันอยู่เวล 16 ต้นๆ แต่ตอนนี้เนี่ยเด้งมาที่เลเวล 18 ครึ่งหลอดเลยผมก็เรียกได้ว่าได้เลเวลเนี่ยประมาณ2เลเวลครึ่งเลยนะสำหรับการเล่น ถ้าเกิดว่าเล่นด้วยปืนอื่นๆเนี่ยก็จะได้บัตรม่วงใหม่มาแค่ 2 ใบนะ ซึ่งมันก็ไม่เพียงพอต่อการอัพเลเวลนะเพราะฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยก็เป็นวิธีในการเล่นที่เร็วที่สุดแล้วนะ อันนี้คือในกรณีที่เราเนี่ยยังไม่ได้กดบัตร EXP คูณปืนนะ แล้วก็ในรอบที่ 2 คราวนี้ผมเราจะกดในส่วนตัวบัตร EXP ช่วยเร่งการฟาร์มขึ้นไปอีก ก็จะกดบัตร EXP ในการเล่น 10 แมตช์และกดบัตร EXP 24 ชั่วโมงทั้ง 2 ใบ ถ้าเกิดว่า 2 ใบนี้เนี่ยมันรวมกันแล้วเนี่ยเราจะได้ EXP เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณเกือบๆ 300%เลยผม เพราะว่าใบหนึ่งเนี่ยมันจะได้ในส่วนตัว EXP ที่ buff มากขึ้นมาก็ดูคร่าวๆได้ตามนี้เลยนะ ก็คือ EXP ปืนเนี่ยบวก 300%เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวัดตามข้อมูลสถิติเนี่ย EXP ที่เราต้องได้เนี่ยมันต้องได้เพิ่มขึ้นมาประมาณ 3 เท่า ตัดมาที่ตอนจบของการเล่นกด EXP คูณ 2 ในรอบที่ 2 ครับผม สังเกตว่าตอนแรกเนี่ยเลเวล 19 พอกดจบปุ๊บ EXP ของเราเนี่ยก็จะเด้งมาที่เลเวล 26 เลยครับผม ถ้าเกิดว่า EXP ของเราเนี่ยเพิ่มมาประมาณ 7 เวลผม แต่เป็น 26 ครึ่ง ถ้าเกิดว่าเพิ่มมา 7 เวลครึ่ง อันนี้เนี่ยก็ตรงตามหลักทฤษฎีเลยว่าพอบัตร EXP กดปุ๊บคูณ 3 ปุ๊บจาก 2 เวลกว่าก็เพิ่มมาอีก 3 ถ้าเกิดว่าเป็นประมาณ 6-7 เลเวลด้วยกันนะผม ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการปั๊มเลเวลที่เร็วที่สุดในตอนนี้นะ หรือถ้าเกิดว่าจะสรุปง่ายๆผมจากพี่ลิงคำนวณมาให้แล้วก็คือในกรณีที่เราเนี่ยลงฟาร์มด่านนี้step นี้ โดยการที่เราเนี่ยไม่กดบัตร EXP คูณ 2 เราเนี่ยต้องเล่นอยู่ที่ประมาณ 30 รอบ รอบหนึ่งใช้เวลาประมาณเฉลี่ย 5 นาทีด้วยกันนะผม ก็จะใช้เวลาในการเล่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งต่อการอัพเลเวลปืนตัน 1 กระบอก และในกรณีที่เราเนี่ยกดบัตร EXP คูณในการเล่นนะผมถ้าเกิดว่าเรามีทั้ง 2 ใบเลยเนี่ยในการลงเนี่ยเราก็จะลดเวลาเนี่ยในการลงเหลือเพียงแค่ 10 รอบเท่านั้นรอบละ 5 ทีเท่ากับว่าปืนหนึ่งกระบอกของเราจะใช้เวลาในการฟาร์มเวลเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 50 ถึง 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะผมในกรณีที่เราเนี่ยกดบัตรทั้ง 2 อัน และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับเทคนิคในการฟาร์ม EXP ปืนในช่วงนี้ผมถ้าเกิดว่าในช่วงหลังจากนี้เนี่ยมันหมดกิจกรรมตัวนี้ไปเนี่ยก็สามารถลงได้ตามโหมดปกติเลยผมที่แนะนำก็จะเป็นพวกโหมด ABC โหมด Hard Point ที่การคิวของเราเนี่ยสามารถคิวได้แบบเรื่อยๆ โดยไม่จำกัด และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้และมีคุณภาพแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมทาง channel YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ